อาหารที่รวมหลายวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน ในราคาที่เข้าถึงได้ โดยที่วาวคุมคุณภาพด้วยตัวเองค่ะ ค่ะเมนูเด็ดของที่ร้านจะผัดหมี่กระเฉดโดยคุณวาวค่ะ จะใช้เส้นหมี่ผัดเข้ากับน้ำซอสเคี่ยวเองใช้เวลานานถึง 4 ชั่วโมง แล้วก็คลุกเคล้ากับกุ้งตัวใหญ่ ๆ เลย ร้านอาหารวาวเป็นร้านอาหารไทยอีสานกลางใต้ตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่น บรรยากาศน่านั่งลูกค้ามาทานและประทับใจในเรื่องของวัตถุดิบคุณภาพอาหารว่าอาหารรสชาติดีรสชาติอร่อย บริการดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวาวค่ะ เป็นเจ้าของร้านส้มตำคุณวาว สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ เริ่มจากที่เราเป็นคนชอบทานอาหารนอกบ้านกับครอบครัว คิดว่าอยากทำธุรกิจที่เป็นร้านอาหารขึ้นมา แล้วก็ตัดสินใจทำเป็นร้านอาหารประเภทแนวครอบครัว เนื่องจากคุณแม่เป็นคนอีสาน คุณพ่อเป็นคนกรุงเทพ แล้วก็แฟนเป็นคนใต้ เป็นเมนูอาหารที่รวมจากหลากหลายวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน เช่นอีสานก็จะเป็นส้มตำ ภาคกลางก็จะเป็นผัดหมี่กระเฉด ภาคใต้ก็จะเป็นแกงส้มและใบเหลียง ในราคาที่เข้าถึงได้ โดยที่วาวคุมคุณภาพด้วยตัวเองค่ะ สูตรอาหารนะคะได้มาจากเพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านอีสานหรือว่าเอาสูตรตรงนั้นนะคะมาเพิ่มเติมคิดค้นทำเป็นเมนูใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆ เนื่องจากอาหารที่ร้านมีมากกว่า 100 เมนู เป็น signature เลยอันดับแรกคือผัดหมี่กระเฉดโดยคุณวาวค่ะ จะใช้เส้นหมี่ผัดเข้ากับน้ำซอสเคี่ยวเองใช้เวลานานถึง 4 ชั่วโมง แล้วก็คลุกเคล้ากับกุ้งตัวใหญ่ ๆ เลยตำเหลากุ้งสดค่ะ ที่ร้านจะใช้กุ้งไซส์ 18 ตัวโล ซึ่งเป็นกุ้งไซส์จัมโบ้ตำเข้ากับน้ำปลาร้าสูตรเฉพาะของทางร้าน เมนูที่ 3 จะเป็นตำผลไม้ เป็นเมนูสำหรับตัดความเผ็ด คนที่ไม่ทานปลาร้าทานผลไม้หลากหลายว่ารสชาติจะเป็นเปรี้ยวหวาน เป็นยำแซลมอนไข่แดง ซึ่งใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้าก็ได้ แซลมอนจะเป็นชิ้นโตๆชิ้นใหญ่ๆ เมนูถัดไปก็จะเป็นตำเส้นเล็กทานเข้ากับหมูยอค่ะ เมนูถัดไปก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีมากก็คือปีกไก่ทอดดอกเกลือ ซึ่งที่ร้านจะใช้เกลือที่เป็นส่วนของดอกเกลือนำมาปรุงอาหารและหมัก ซึ่งจะมีรสชาติที่กลมกล่อมมากกว่าเกลือทั่วๆไปพลาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเมนูยำใบเหลียงทอดกรอบกรอบนานค่ะ แล้วก็ไม่อมน้ำมันทานคู่กับน้ำยำสูตรเฉพาะของทางร้านเหมือนกันค่ะ ค่ะเปรียบเสมือนคือเรายกครัวของคุณลูกค้ามาที่ร้านวาว คุณภาพสมราคา ความอร่อยพื้นฐานที่ต้องมีค่ะ ขอฝากร้านส้มตำคุณวาวค่ะ สาขาเกษตรนวมินทร์ตั้งอยู่ถนนรัชดารามอินทราตรงข้ามโรงพยาบาลนวเวชเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาทานร้านส้มตำคุณวาว สาขาเกษตรนวมินทร์และกำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้ ปลายเดือนมิถุนายนสาขาประเวศค่ะ